สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Youpiker นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ Youpiker ทุกคนนะคะ พี่ดาเองค่ะ พี่ดา Youpiker พารวย 148823 นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแชร์สินค้าในแอป Youpik ของเรานะคะอันดับแรกเลยเข้าไปที่หน้าแอปของเรานะคะ แล้วก็หาคำว่าหน้าหลักนะคะ ก็คือมุมซ้ายข้างล่างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการแชร์สินค้า Youpik Choice นะคะ ที่อยู่ในแอปของเราต่อจากรหัสของเรานะคะ ก็ไปที่ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงที่ Youpik Choice 499 นะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราสมัครเป็นราคา 99 บาท ก็จะได้เป็นหนังสืออีบุ๊กนะคะ แต่พี่ดาจะแนะนำให้เป็นราคาสินค้าอยู่ที่ 499 หรือ 999 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ สมมุติว่า ยกตัวอย่างนะคะพี่ดาจะแชร์ เครื่องดูดฝุ่นนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็แค่กดไป ที่เครื่องดูดฝุ่นของเรานะคะ แล้วเราก็มาดูเมนูนะคะ ข้างล่างมุมขวาของเรานะคะ มีซื้อแชร์นะคะ แล้วก็ ส่วนมุมซ้ายก็จะมีแชทตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแชทกับร้านค้าที่จัดส่งสินค้านะคะ ส่วนตัวรถนะคะเป็นการหยิบใส่ตะกร้านะคะ หรือว่าเพิ่มลงในรถเข็นนะคะ แต่พี่ดาจะแนะนำให้ แชร์นะคะ ก็คือเรากดไปที่แชร์1ครั้งนะคะ แล้วเราก็เลือกการแชร์ได้เลยนะคะ เช่นพี่ดาจะแนะนำเพื่อนๆให้ แชร์นะคะ โดยการ เลือกไปที่ข้อความ Facebook ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นการแชร์นะคะ เราก็จะแชร์สินค้าไปให้เพื่อนๆของเรานะคะ ก็กดส่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการแชร์นะคะ ใน Message นะคะ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วสินค้าก็จะไปอยู่ในข้อความของเพื่อนๆของเรานะคะ หรือถ้าเราจะแชร์ไปที่อื่นนะคะ เดี๋ยวพี่ดาจะ บอกรายละเอียดเป็นอย่างๆไปนะคะ ตอนนี้คือเอาตรงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครติดขัดตรงไหนหรือไม่เข้าใจก็ทักมาถามพี่ดาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ